ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เอาแบบหลักง่ายๆนะครับ พระไตรปิฎกพูดถึงคำสอนการแก้ปัญหาชีวิตนะครับของคนในทุกด้านเป็นการศึกษาชีวิตของคน ซึ่งแท้จริงแล้วก็มีปัญหาเหมือนกันทั้งนั้นแหละแต่ใช้คำพูดต่างกันในแต่ละชาติแต่ละสมัย นะครับ การสอนพระพุทธศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้าในสมัยโบราณกาล สอนฟังแล้วก็จำไว้ พอนานเข้ามากขึ้นการจำก็ลำบาก นะครับ ลำบากมากขึ้น ต่อมาก็หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว สาวก กลัวตกหล่น นะครับเผลอลืมจึงมีการจารึกในใบลานคัมภีร์โบราณ คัมภีร์ใบลาน มีการคัดลอกกันมาเป็นระยะระยะ ต่อมามีการคิดรวบรวมให้เป็นปึกแผ่น เรียกว่าสังคายนานะครับ ก็คือพระสงฆ์ ต่างจำกันมาแล้วมาตรวจสอบดูว่าตรงกันหรือเปล่า นะครับถ้าไม่ตรงกันก็มาสืบสวนสอบสวนเก็บรวบรวมไว้จัดระเบียบคำสอนให้เป็นระบบ นะครับ เป็นระบบนั่นเอง พื้นฐานของพระพุทธศาพระพุทธศาสนาคือการตรัสรู้การรู้การเห็น แล้วเอามาสอนชาวโลกไม่ใช่คิดเอาเอง นะครับ ไม่ได้คิดเอาเองนะครับเป็นสิ่งพระพุทธเจ้ารู้เห็นลงมือปฏิบัติจริงพิสูจน์ให้เห็นจริงด้วยตัวเอง ไม่ใช่ความคิดและเหตุผลเท่านั้นแต่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเห็น จริงรู้แจ้งไม่ใช่คิดเอาเองแต่ปฏิบัติให้เห็นจริงได้ พระพุทธเจ้าจึงเป็นนักปฏิบัติไม่ใช่นักคิด นะครับ เรามักจะคิดว่าการคิดและใช้เหตุผลสำคัญ การใช้เหตุผลเป็นเหตุผลในการหาความรู้เรียกว่าปรัชญา ศาสนาพุทธมันเป็นการปฏิบัติ นะครับปรัชญาเป็นการคิดหาเหตุผลอธิบายให้คนอื่นเข้าใจง่าย พุทธศาสนาก็เอาเหตุผลมาอธิบายได้จึงมีการดึงเอาพระพุทธศาสนามาเป็นปรัชญาด้วยจริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับ พูดถึงธรรมะกับชีวิตของเรา ธรรมะมันอยู่กับชีวิตเรา นะครับ ชีวิตคือธรรมะธรรมะก็คือชีวิต เป็นการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต จากทุกแง่มุม นะครับ ทำให้สามารถ จัดการกับชีวิตตัวเองได้ดีขึ้น นะครับ พูดถึงชีวิตทุกชีวิตมีปัญหาทั้งนั้นชีวิตก็คือทุกข์ ทุกข์ก็คือปัญหา ปัญหาก็คือสิ่งที่ต้องแก้ไข ให้ผ่านไปได้ นะครับ ถ้าชีวิตอยู่ไปได้นานแสดงว่าเราแก้ปัญหารายวันได้ดี แก้ปัญหาตัวเองได้ดี ถ้ามีปัญหาแล้วแก้ได้ครั้งหนึ่ง ครั้งต่อไปก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะเบสิกดีแล้ว ตัวชีวิตก็คือตัวปัญหา ถ้าไม่มีชีวิตก็ไม่มีปัญหา นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องรู้คืออะไร ก็คือปัญหาของชีวิต และวิธีแก้ปัญหาของชีวิตให้ผ่านไปได้ นะครับ แต่ละคนจะสะท้อนปัญหาให้เราเห็นปัญหาเสมอ แต่อยู่ที่เราจะเข้าใจและมองเห็นหรือเปล่า นะครับ คนเราก็มีความต้องการอยากอยู่ยาวไม่อยากตาย นะครับ อยากมีความสุขไม่อยากทุกข์ แต่เราไม่เคยได้แบบนี้เลย ทุกชีวิตอยากมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข จึงมีหลักเกณฑ์ออกมาเป็น <coughs> ศีลธรรม และคุณธรรม <coughs> ศีลธรรมก็คือ สิ่งที่ควรละเว้น คุณธรรมก็คือสิ่งที่ควรกระทำ นะครับ เช่นศีลห้า ทุกชีวิตอยากมีชีวิตอยู่ไม่มีใครอยากตาย ทุกคนมีขอบเขตไม่อยากให้ใครล่วงเกิน เรา เราก็ไม่ควรไปล่วงเกินคนอื่น นะครับ ก็เกิดเป็นข้อห้ามเพื่อให้ได้ความต้องการของทุกคนทั่วหน้า เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีความสุขก็ควรเข้าใจธรรมชาติของชีวิต เข้าใจศีล เข้าใจธรรม ศีลก็คือข้อห้าม เข้าใจธรรมะก็คือ สิ่งที่ควรปฏิบัติ ซึ่งจริงๆศีลธรรมเป็นการกระทำสอดคล้องกับความต้องการของชีวิตนั่นเอง พูดถึงคำว่าปล่อยวาง นะครับ พูดกันบ่อยนะ ก็คือปล่อยวางสิ่งที่ผิด ไม่ใช่ปล่อยวางทุกอย่าง นะครับ ต้องเข้าใจสมัย ต้องทำความเข้าใจว่าต้องปล่อยวางสาเหตุของปัญหา เช่นที่มาของความโกรธ ปล่อยวางที่มาของความโกรธ ปล่อยวางสาเหตุของปัญหา มิฉะนั้นจะเกิดปัญหาตามมา ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ นอกจากปล่อยวางความโกรธแล้ว ยังมีความโลภหลงและอาฆาตด้วย นะครับ ช่วยทำให้รู้จักวิธีแก้และละสิ่งเหล่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ไม่ใช่ปล่อยวางไปซะทุกอย่าง จุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาทุกชนิด คือปัญหาและความรู้ เช่นโกรธเขาเราโกรธเพราะอะไร เพราะเขาไม่ทำตามเรา เราต้องมาวิเคราะห์ดูว่าทำไมเราบอกแล้วเขาไม่เชื่อ เช่นเขาทำไม่ได้ ไม่รู้วิธีหรือว่าไม่รู้ที่ไป นะครับ เราเข้าใจแล้วว่าเพราะอะไรแสดงว่าเรารู้แล้ว แล้วเราก็จะได้ไม่โกรธ กล่าวคือรู้ปัญหาคืออะไรสาเหตุเพราะอะไรวิเคราะห์แล้วเป็นเหตุอันใด ก็ทำให้เกิดความรู้ แล้วก็ปล่อยวางสาเหตุของปัญหาได้ จะได้ไม่เกิดปัญหา หรือบอกให้เขารู้วิธีไป หรือว่ารู้ที่ไปจะได้ไม่ต้องมาโกรธอีก อะไรพวกนี้ อันนี้เป็นตัวอย่าง พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ใช้สตินะครับ สติคือการตั้งหลักของใจ ต้องมีจุดยืนความคิด และต้องใช้สติก่อนทุกครั้ง สติจะช่วยชะลอกิเลส เช่นความโกรธ โลภโกรธหลงอะไรพวกนี้ ให้เบาลง ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง นะครับ ตัวอย่างเช่น สติต้องเข้าใจสิ่งที่พูดว่าพูดอะไรและมาตรึกตรองพิจารณาว่าถูกต้องไหม ดีหรือชั่ว จริงหรือเท็จ ถ้าไม่มีสติฟังแล้วทำตามเลยโอกาสผิดพลาดแก้ไขยาก สติช่วยให้เราช่วยให้จิตของเราหรือความคิดของเราตั้งหลักก่อนนะครับ พอตั้งหลักดีแล้วสติมาปัญญาก็จะเกิด ถ้าไม่มีสติปัญญาก็หาย สติเตลิดสตางค์ก็หายได้นะครับ ดังคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนทุกวันนี้ สติเรียกความรู้สึกนึกคิดนะครับ ทำให้เกิดปัญญาตามมาได้ ทำให้เข้าใจได้มากขึ้น เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสติมันช่วยเรียกความคิดแล้วทำให้เกิดปัญญาตามมา ทำให้เข้าใจรู้ใจทุกอย่าง การที่เราคนเราจะรักกันได้ ก็เช่นกัน มันต้องมีสติ มีสองเงื่อนไข คือความคิดเห็นต่างกัน ก็คงรักกันลำบาก หรือว่าพฤติกรรมต่างกันอะไรพวกนี้คงจะรักกันลำบากนะครับ พฤติกรรมต่างกัน แล้วก็ศีลสมันตา ถ้าความเห็นต่างกันเรียกว่าทิฏฐิสมันตานะครับ อันนี้คือหลักง่ายๆของศาสนาพุทธนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ